สวัสดีครับผม มื้อนี้มาหาอยู่หากินครับ ตึกแหครับ ตึกแห นี่ละ ลงไปนี่แหละครับนี่ นี่ละ ลงไป
หมากินหัวอาหารลุงมึง
นี่ละ ฮะ โอ้ ของแม่ง
จับดีๆ
อย่าไปบอกใครมาก่อน
เออ
นี่ครับ ลงไปก่อน ทางลง เนี่ย น้ำ
ทางลงมันแบบ
น้ำไม่ยันหลับ
เดินเดินเดินค่ะ เดินเดิน เออ เออ
บ้านลงปลากำลังขึ้นมา ตก
มันไปถึงข้างนอก ไปลูกมาค่ะ จะเป็นไง เราเป็นของคนยาก
โอ้ ไปกินผมว่า โอ้ มากินปีกอะ มา ไปเลยครับ
ไปกันนะ มันวันตาย มันวันตาย ไปแล้วนะ
โอ้ ดึงไว้ จะได้หลายอยู่ดอก โดนแล้วครับ โดนแล้ว
ได้ปะ เอาไปเลย ได้แล้ว
โอ้ย บ้านแหติดข้างบ่ โอ้ เข้าแหก็เป็น ตำแล้วครับ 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 ตำแล้ว
ลุงบัสสิได้
ครับ เห็นแล้วครับ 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 ตำแหแล้วครับ เห็นครับ เห็นครับ ตำแหครับ นะครับ ตำแหครับ นะครับ
อุ้ย
ปลาตะเพียนมา
อุ้ย ได้ปลาเนี่ย อุ้ย ได้ปลา
มาครับ ลองครับ ครับ โอ้โห
ได้ปลาเลย
พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินอยู่ มาเนี่ย มันขึ้นไปครับ ค่อยปลดครับผม
มาเลย
ปลดเลย ปลดกันเลย
เด็ก ไปกันนะ
ครับ เห็นปะ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่
เยอะมากเลยนะ
เยอะอยู่ครับ
โอ้
ตัวนี้เอาเลยเนาะ
ฮะ
ขาว
ฮะ ลวกไปแต่ทอด
ถืกนาเต็มเต็ม ถืกนาฉันเต็มเต็มเลย
หมด เอาคุมาเหมือน
คุมา อุ้ย ได้ปูน้อย ได้ปูน้อยด้วยแม่ ใบไม้ยังไงนะว้าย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 
ได้อยู่ได้กินครับ
เริ่มเปิดใบไม้ดูเบิ่งดูว่ามีป่าบ่
จระเม็ด จระเม็ดครับจระเม็ด
ใบไม้มัน ใบไม้มัน
มาดูครับ
เฮ้ยเลย
ดูก็ไปหมกแล้วเนาะ
เป็นอะไรนี่
เสียบเสียบ
ปลาดุกปลาดุก
นี่ปลาดุกนี่ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก แต่ไหนมันหัวปลาดุก อืมอืม เออ คิดตมเต็มเต็ม
เต็มเต็มบ่
คือนะ
นี่ครับปลานิลครับ
ปลานิ่
ปลานิลปลานิล
ปลานิ่หน่อย
ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ
ปลานิ่หน่อย
ปลานิลไม่ใช่หมอคางดำ
ไหวไหว
นี่ก็
ตกเลย
จระเม็ด
โอ้มันกินเดือนเนี่ยมันหัวติดหัวมันติด
จระเม็ดแล้วก็
ปลาละแก
ตะเพียนครับ ปลาเป็นขวบแล้วครับปลาจะครบปีแล้ว ก็ได้อยู่ได้กินครับ
เปิดใบไม้เบิ่งดูว่ามีป่าบ่
ก็ได้อยู่ได้กิน จังสี่ละ
เอามันกินมันเหรอ
ของเฮีย
มันของ
เงียงของเฮีย
วาย ไม่ว่าอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
กัดเฮียผมตัวนี้
แหของ
กัดเฮียผม
กัดแหด้วย ไม่ว่าแหเป็นอาหารเหรอ
เอาเป็นเนี่ยหาแหแหเป็นอาหาร คุณนะดุก จระเม็ดเอาทุกปลาครับ
เฮ้ยมันตกบ่เขาเนี่ย
ตอนนี้ เอาทุกปลาเอาทุกปลา
ลุงบาสเอาเบิ่งอ่ะลุงบาสเบิ่งแต่กล่อง
เอาทุกปลาเอาทุกปลา ปลาบาทเดียวพอเลยเนาะ พอป่ะ
เดี๋ยวปูน้อย
อีกจักบาทหนึ่ง
กินบ่
ใบมันติดด้วยนะ ไว้
หงาก็หลายจะต้องไป
งาหลายตัว พูนาดง
โอ้ย หงาเยอะจังเลย
อย่ากินเด้อ ตอนนั้นมึงยังกินเลยอย่ากิน
หมาก็จะกินหัวอาหาร
<laughs> หมาเป็นยังวะ หมาเป็นป่า หมาเป็นป่า
หมาก็จะเป็นปลากินหัวอาหาร คน
กินหัวอาหารป่าไง
ก็ได้หลายอยู่ครับ
กินยาก็ได้
มาอีกรอบนึง
ถ้าไม่ให้หัวอาหาร
เอาสั่นเพิ่นว่า
เออ
เจ้าหน้าที่เนี่ย
ห้า
แทนกบเก่ากับแตก
นี่จ้า
รอบนึงครับ ทีนึง
นัว
บุญกันวันที่ใดบ่บันรอบสอง ก็คือเก่าละ มีปลาอยู่แล้ว
อีแก้วว่า ยาขับปลา ยาขับปลา
แต่ว่ารอบนี้ดิ เอาหยากเนี่ย
เออ
เพราะว่า
แม่จ๋าอะไรได้ซื้อไปแก
ตกลงนั่นเด้อ
หมามาสิกินปลานะ
บ่กินดอก
อันดับแรกมาสิกินปลาก่อน
มันใกล้กินปลาลุงดอก
ใบไม้ก็มี
ลงไปข้างล่างก่อน
เฮ้ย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 
เอ้ย
ตลอดเลยนะ
รอบสองรอบสอง
รอบสอง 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 แต่อยากเอาให้มันอ่ะ แต่อยากเอาให้มันอ่ะ
เอาโยน มันยัง
แต่นั่นเลยเอาให้
โอ้ยโยนกับบ่หันไปโยนพุ่น
ละโยนอ่ะ
พุ่นไปโยน
รอบสองนี่คือคนนอนเนาะ หมดคนนอน หนีหมดแล้ว
ไอ้ พอ พอละ
เขาง่ายหมดแล้ว รอบสองนี่สงสัยสิได้ลากแล้วครับ ผมว่า
มาหาหลายแบบนี้ ลุงบัตรสิตกไปกับแหบ่ลูก
รอบสองสงสัย
น้ำลึกป่ะแม่
น่าจะได้ลากนะครับ
แม่จ๋า น้ำลึกป่ะ
บ่
ฮะ
บ่
มา น้ำบ่ลึกแม่นบ่ ลุงบัตรสามารถลงไปได้ เพราะว่าลุงบัตรอ้วน อันนี้ใบไม้เป็นปลา
รอบสองน่าจะได้ลากนะครับ ลากเลยรอบสอง ไล่ปลาเขาเลยครับ ไล่ปลาใส่เลยครับรอบสอง
เอากินยาก็ กินยา ลุงบัตรสิได้มุดปะนะ ในมุดหาปลาเลย ลุงบัตรอยากเห็นลุงบัตรมุด
รอบสองไล่ปลาเขาเลย
ปฏิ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  คายุวะตุวะตุวะตุวะ
โอ้โห โอ้โห บุ้ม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 อยู่พุ่น เอา ข้าไปนี่ก่อน ข้าไปนี่นะครับ ข้าไปนี่ก่อน นี่เลย นี่เลย
โอเค โอ้ย หลับแล้วสิได้
โอ้ย หาย นี่โอ้ ติดขึ้น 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 ติดขึ้นแฮะ โอ้ จาระเม็ดเป็นลูกบัน
แม่จ๋า แล้วกันกี่ทาง
นี่ รอบนี้ที่จาระเม็ดหลายจ้ะ
ลุงบา แล้วก่อนกี่ทางกับอาหารป่า ดีนะที่เราบ่สไลด์ลงไปพุ่น
อิหยังวะ
แต่สไลด์ลงไปพุ่นก็คือเก็บไว้น้ำตะกอน
จะจานละเม็ดเด้อลองเอาอยู่บ่คุณ ลุกใจคน แต่แนวเดียวเลย มีแต่แนวเดียวเลยครับงวดนี้ครับ
เอาลงหนองแน่นั่น
โอ้ บักหลายเลย
ลงเลย
มีแต่ปลา
เออ เอาก็ยังว่าเอา
ปล่อยมันไป
เอา ตรงนี้ละ
ตอนนี้เขาก็ได้หลาย
ช่วงนั้นก็เอาลงไป
ตอนนี้เขาก็ได้หลายแล้ว ตอนนี้เขาก็กินบ่อิ่มแล้ว
เอาโดดขึ้นมาแล้วนะ
เอา
<coughs> ไม่อยากให้โดนกินอ่ะ โอ้ยุ่นเขือบ
โดนกินบ่
ไปย่าง
ไม่อยากให้เขากินมันอะ มันจะได้ปีนขึ้นมา
มาสิมา ไปมา เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับ ได้แล้ว
โอ้ ใบตกแล้ว
ยอดมากๆ ครับผม
ตกละพูน ก็เป็นหยังปล่อยมันไปเลย
มา คลิปนี้ก็ฝากสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ